พี่น้องภาพเบิ่งมุมสูงครับสวัสดีพี่น้องทุกหมองทุกบอลทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ มื้อนี้นายห้างเขาหลายพี่น้อง เวียดนามเขาพี่น้อง เวียดนามเขากัมพูชาเขาครับ บรรยากาศคึกคักดีพี่น้อง ย่างเข้ามาน้องแล้วโอ้ตลาดแตก คนซื้อหลายพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งราคาเอาคอมเมนต์เก่าพี่น้องชะลูเล่ อ่าแม่ลูกสองสามหมื่นนะครับ เห็นแล้วพี่น้องแม่ลูกนะ ลูกตัวแม่ซ้ำนะ อยู่ข้างหน้าผม เดี๋ยวผมสิลงไปถ่ายให้เบิ่ง แม่หนังหนาอ่างดินี่ทางนี้โอ้ยยองย้อนแสงนี่พี่น้อง อ่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเลยพี่น้องออกไปแล้วยี่สิบห้า เหลืออยู่เจ็ดสิบตัวครับรอขึ้นรถ อ่านี่เวียดนามได้พี่น้อง สรุปตอนนี้แปดโมงเนี่ยได้ประมาณ อ่าเจ็ดสิบบวกยี่สิบห้าเป็นเก้าสิบห้าตัว โอ้ คนอ้วนมันมันนี่ก็พี่น้องผู เล่ อืม อ้าวมาแล้วเอาขึ้นรถแล้วนี่รถเวียด อืม เบิ่งง้อเลยครับอืม แต่ว่าเขามาก็ซื้อตัดคนไทยไปเลย นี่ งัวอ้วนเพิ่นล่ะครับ มาก งัวอ้วน เอาไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าข้างในก่อน งัวหลายบ่ไง
งัวหลาย
<laughs> เอางัวมาค่ะ
งัวหลายราคากับพุ่งแห้งเลย
เอาฮะราคาพุ่งบ่
เอองัวเลี้ยงราคาพุ่งเต็มที่เลยงัวเลี้ยงไปหลิวเลย
ไม่ <laughs>
พุ่งกระต้นพุ่งล้าต้นบ่พุ่งคือเอา
เอาเอามาแล้วบ่
ไอ้เนี่ยพ่อได้ใส่ค่าขนม
เอางัวเลี้ยงหรืองัวอ้วนมา
งัว ทั้งในทั้งสองอย่าง
โอ้ยไงเอางัวยังมานี่บอกลาก่อน
ผมเอางัว จับในตลาดนี่นะ
อ่า
เดียวเดียวนี่นะเป็นงัวมันแน่งัว
อ่า
สาวหน่อยแน่
โอ้มันได้ขายสาวน้อยได้ขาย โอ้ราคาพุ่ง
ราคาครับ หมื่นสิบห้า
บ่ราคาดีบ่ถาม
ในซื้อเก้าพันหน่อยๆขายหัวหมื่น
โอ้ซื้อเก้าพันขายของหมื่น อยู่ไสล่ะมาจากไสนี่
นี่เป็นจรัก
โอ
นี่ก็ทักกันอยู่ผมไม่ทักกันอยู่ก็
้ บ่ <laughs> ร้าน พ่อคนมากหน้าหลายตาก็เลยจำคนไม่ได้ขอโทษขออภัย ไปกำลังมาฮอด ครับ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  เพิ่นนั่นสองพันตัวนี้ตัวนั้น ซอยเพิ่นตัวนี้สองหมื่นตัวนี้หมื่นเจ็ดเขาให้
สองตัว
นี่
ตัวนี้หมื่นสองพันโอ้สองหมื่นสอง
โอ้ แม่น
สองตัวนี่มันต่อกันเท่าไหร่
มันให้หมื่นเจ็ดเด้อตัวนี้
สองตัวเนี่ยบ่
หมอตัวเดียวนี่ตัว
ตัวนี้หมื่นเจ็ด
ครับตัวเหลืองนี่
ต่อแค่สองสองตัว แม่ขาวมันก็เดียว
อืมฟังอยู่เดี๋ยวผม โอ้เวียดเขาได้พี่น้องนี่รถเวียด นี่
รถแพ้ครับเนี่ย
เวียดมารถตู้เลยครับ
จังหวะได้ประกาศแล้ว
เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศเวียดซื้อขายพี่น้องโอ้ยผมดีใจเลย เห็นเวียดเขาเนี่ย อ่าถึงว่าสิราคา อ่าต่ำ หรือว่าราคา อ่าพอได้จั่งใดก็ช่างพี่น้องอย่างน้อยๆก็มีการ อ่าส่งออกครับเพราะงัวไทยหลายพี่น้อง ตัวนี้เขาให้หมื่นเจ็ด ตัวใหญ่ อ่าพี่น้องพี่น้องเบิ่งอ่าอุ้ยรถนะ โอ้ มาแล้วมาแล้วนี่กัมพูชากับเขาพี่น้องว่านี่ โอ้
เขาก็มาเขารถเวียดได้
รถเวียดนี่ว่า <laughs> ท่านนี่ มาแล้วกัมพูชาเรา อืม โอ้บรรยากาศ คึกคักดีพี่น้องในห้างเขา หลายคักครับ อ่า ครับพี่น้องผมสิบ่รบกวนล่ะ นี่ล่ะ ชาลูเล่มาดี นี่ตัวเหลืองนี่ให้หมื่นเจ็ด ร้อยสามเจ็ดสามแปด นี่ อืมอยากได้สองหมื่น <laughs> เจ้าของงัวเหล่พี่น้อง อ๋อสิบ่รบกวนเพิ่นล่ะให้เพิ่นซื้อขายกันก่อน อ่าขอบคุณหลายๆเด้อบรรยากาศพี่น้องไป ต่อข้างใน สองหมื่นสามพันห้าชาลูเล่ อืมขายแล้ว โอ้ขายเล่ให้เบิ่งก่อน ร้อยสามสิบห้า สองปี ขาแข้งใหญ่ได้หนาอยู่ หาพี่น้องชาลูเล่โอ้ โอ้ยงอเถิกนี่ไหม หายเว้ย หาพี่น้องมีการซื้อขายหรอปะ ขายให้เวียดเลยพี่น้อง มื้อนี้เวียดเข้า เมื่อคืนออกไปแล้วยี่สิบห้าตัวรถหนึ่ง ตัวนี้รอขึ้นรถอยู่ห้าสิบตัว
ล่อขึ้นรถโยงว่ามาจากนั่นพูน
อืมได้เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดโมงนะได้เจ็ดสิบตัวแล้วเวียดซื้อตัวนี้ซื้อแล้วพี่น้อง สี่หมื่น สี่หมื่นบาท โอ้ยเบิ่งงัวตัวนี้อ้วนธรรมชาติพี่น้องบ่ได้ขุน เพราะมันบ่เหลื่อมดากก็บ่ออก ถ่ายยังยังอยู่ สี่หมื่นบาท อืม
บ่เคยซื้องัวใหญ่จักเทื่อนี่ผมเลยลองเบิ่ง
อืม รวมกับจินตนาการพี่น้องร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามบ่ฮอดสี่สิบห้าดีเด้อมันอ้วนจนจนมัน
เตี้ย
หย่อลงแล้วพี่น้อง อ่าง ทรงลูกคือสิงามนะงัวแม่
โอ้ยนี่เบิ่งเอาบ่ได้
แต่มันเคยมีลูกเด้พี่น้องแม่นบ่บ่มีเด้งัวตัวนี้
แม่นแม่นแม่น ลูก
ตัวต่อไปอาจจะสมบ่ติดมดลูกมีปัญหาหรือหลายๆกรณีครับ โอ้งัวอ้วนธรรมชาติดากเพิ่นยังอยู่เด้นี่ แต่ท้ายมันก็เกือบสวดอยู่เด้เนาะ นี่ นี่ อุ้ยแดด อ่ะพี่น้องประมาณนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในครับ ห้อยห้าหมื่นสามห้าหมื่นสี่อยู่ อยากได้ห้าสิบหก อืมหากันอยู่สองพันหนึ่ง หัวผู้ใหญ่ครับ ตัวนี้บ่ได้สร้างมาครับ อืม ของใหญ่ของใหญ่ อืม ได้ห้าหมื่นสามห้าหมื่นสี่ อืม มันอ้วนเดี๋ยวมัน ต่ำไปเลยพี่น้อง ว่าละสี่สิบห้าได้ เนื้อลายดี อืมนี่ถ่าย ได้ห้าสิบสามห้าสิบสี่ นะ ไปเบิ่งตัวใหม่ต่อครับ แก่แล้วล่ะแก่แล้วล่ะงวดจักปีสี่ห้าปีมั้งนี่
แม่นครับแม่น
แก่ได้เนาะ
แกงัวแม่น
อืม
วิบิดเลยพอ
มาพี่น้องนี่ห้าหมื่นพอดี
มันไหลในป้ายเลย
อืมเอา
มีบ่ให้มีน้ำตาอยู่
โอ้ร้อยหกสิบห้า ตัวน้ำหนักไม่ได้สั่งครับตัวนี้ คือขายเป็นตัว ไม่ได้สั่งมา ที่ผมลงว่าเฉลี่ยโลจังหวะคือเพิ่นสั่งมาครับ ถ้าบ่ได้สั่งมา ผมก็บ่ได้ลงหรอกพี่น้องผมก็เลย เฮ็ดคลิปเป็นราคาเหมาตัวไป สองร้อยหกสิบห้า งวดงวดนี่บ่ทันบ่ทันเท่าเลยพี่น้อง เต็มที่ก็สาม เพราะว่าเบิ่งเขาเบิ่ง มันต้องเบิ่งแขวนะครับนะแต่เขาขายให้ห้าหมื่นบาท เขาก็บ่ได้เฮ็ดเขานี่ออกมาจากธรรมชาติ เป็นงัวโครงสร้างใหญ่งัวใหญ่ครับ ผมว่าเต็มที่บ่เกินสามปีงัวตัวนี้ สามเข้าสี่ เต็มที่เลยดิ ต้องเปิดแขวเบิ่งพี่น้องเผลอๆฟันแท้ขึ้นคู่เดียวนี่ คู่ที่สองกำลังสิหล่นกำลังสิขึ้นเนี่ยครับ ห้าหมื่นได้อพี่น้องเด้ออ่ะไฟเบิ่งตัวใหม่ครับ ร้อยหกสิบห้า สามหมื่น แต่ตัวนี้บ่น่าแม่นหลักสองครับ อยู่ที่สาม แม่มันร้อยสี่สิบห้านะครับ ลูกสองสามเดือนเนี่ย อ่างหนาดิ อืม เดี๋ยวผมจะถามมึงเท่าไหร่ ทายแม่ลูกตามคอมเมนต์ พี่น้องอุตส่าห์ มาอวยพรให้อยู่ดีมีแห้งเลยโอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้อง แม่ลูกเท่าไหร่ผมถามเลย
แม่ลูกนี่บ่
ครับ
สามหมื่นหกพัน
อืมสามหก เขาให้บ่แต่สองว่านี่
ก็ให้สามพัน
โอ้เขาให้สามหมื่นสาม แล้วว่าแม่หนาเคียงดีอ่างดี งัวคนเฒ่าต้น สามหมื่นสาม
ขายบ่ได้ที่ราคาทุน
อืม ห้องสามสิบหก แม่ลูกครับ อืม คอมเมนต์มาจะเบิ่งแม่ลูกสองสามหมื่น งัวแบบนี้ใจลูกงามเลยพี่น้อง นี่ลูกมัน แดงดีพี่น้องอืม แดงบนไอ้อาย้อนแสงเนี่ย โอ้คนหลายพี่น้องคือคักดีเอาอีกโคมหนึ่งดีกว่า โคมนี่น่าจะสองกว่า นี่โคมนี่น่าจะสองกว่า
ไข่นกกระทาหนูบ่กิน
เอ้แม่มันร้อย สี่สิบอยู่แหละ ลูกแม่ประมาณห้าหกเดือนแล้ว
ฮะ โอ้ขาดทุนหลาย
ครับพี่น้องเพิ่นมีการซื้อขายอยู่ต่อรองอยู่ เฮ้
ฮะ
สองเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ด
เขาให้ใหญ่บ่แต่เช้ามานี่
ฮะ
เขาให้บ่แต่เช้ามานี่
ให้อยู่
ให้เท่าไหร่
เขาให้สี่พันสองหมื่นสี่
โอ้ อยากให้สองเจ็ดเขาให้สองสี่ อ๋อหลักสองหลักสามเนี่ยท่าน แม่ลูกพี่น้องเบิ่ง อืม
ไปออกออกในคลิป
โอ้คนหลายเลยพี่น้อง โอ้ยแตกโคบโคบพุ่น เอาให้สองสี่เด้อโคมนี่ อ๋อแม่ลูกได้สองโคมแล้ว มันนี่สิเป็นงัว งัวเล่ งัวเล่ก็ อาผูลอลอ เบิ่งน้ำไต่ อาไปเบิ่งตัวใหม่ครับ ขออนุญาตตัดก่อนการลอยเลี้ยง แม่ลูกหมื่นกว่า อืม โอ้ลอยเลี้ยงเขาอยู่พี่น้องอืมเดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆคลิป เบิ่งเพิ่นให้เท่าไหร่ อืม หมื่นกว่าบาทนี่แหละครับงัวลอยเลี้ยงซื้อ ประมาณร้อยสี่สิบ งัวสาวพร้อมสมเลย
สาวคือกันครับ
ตัวกลางน่ะหมื่นหกอยากได้สิเดี๋ยวพี่น้องบ่ได้มีการให้ราคาเนี่ยตัวนี้จังซื้อขายล่ะเดี๋ยวสิถามพ่อใหญ่บ่โอ้พ่อใหญ่เราเอาไปเล่มตัวนี้
ถามมันว่าใจก็มาอยู่พูดไม่อยู่โซพูดละ
แล้วพ่อใหญ่ถามมึงมันขายเท่าไหร่จักพัน
ไปจังหวะ
อืมแปดโมงอ่ะแล้วสิถ่ายอีกครึ่งชั่วโมงก็สิลงแล้วครับบรรยากาศเพิ่นสิมีการซื้อขายบ่อืมให้จักบาทงัวสาวอืมบรรยากาศซื้อขายก็สิมีตัวละหมื่นกว่าครับเบิ่งเพิ่นให้เท่าไหร่ร้อยสี่สิบบ่ฮอดดีหัวนี่ว่าร้อยสามเจ็ดสามแปดเบิ่งหาพันตัวเดียวหรือสองอ๋อหมื่นห้าอยากได้ตัวนี้หมื่นห้าบรรยากาศพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเบิ่งเวียดนามเอางัวขึ้นรถแล้วก็สิตัดต่อมื้ออื่นก็ค่อยไปเจอกันที่ตลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับอยากได้หมื่นห้าตัวนี้เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งย่ายย่ายแล้วซ้ำย่ายแล้วให้เลยอืมบรรยากาศโอ้เพิ่นลดมาแล้วเหลืออยู่หมื่นสี่พันห้าอืม
โอ้ยนี่แม่นี่ที่มันสิยังจะบาท
อ่าเดี๋ยวเพิ่นให้เท่าไหร่เดี๋ยวผมสิขึ้นไปตรงซื้อให้
โอ้ยบ่ได้สามพันเสียเพิ่นสี่พันห้าอยู่นี่
โอ้ให้หมื่นสามให้หมื่นสามขากันอยู่พันห้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืมมันถือแค่หลายก็บ่อยากขายพอซื้ออยู่หมื่นสามแต่ตัวนี้แดงกว่าหนากว่าบางหน้าร้านเพิ่นเฮ้ยสามเจ็ดสามแปดเด้อพี่น้องอืมอืมจะเบิ่งขาแข้งเบิ่งสิกเบิ่งโตตนเอาพี่น้องเดี๋ยวเพี้ยนกัน บรรยากาศซื้อขายครับ ใกล้จะได้เวลาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไป <coughs> ขอโทษขออภัยครับ เดี๋ยวจะไปตัดต่อให้เบิ่ง ตัวนี้พอหูราคาซื้อขายเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตัวใหม่ เอาอีกตัวหนึ่ง งัวลอยเลี้ยงราคายังอ่อน เขาให้บ่ครับตัวนี้
ยังอยู่ครับ
โอ้ ยังมันให้อยากได้สิบแปด
ห้องหมื่นแปด
อืมหมื่นแปด
ห้องหมื่นแปด
ตัวนี้พ้นให้เขาเลือกเอาตัวผู้
ห้องอยู่สามพันเสียหมื่นสี่พันห้า
อืม ตัวนี้เขาพ้นให้พี่น้องอ่ะเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวใหม่ อ่ะบอกบอกเบอร์ให้ผมเลยก็ได้
ศูนย์แปดห้าศูนย์เก้าเจ็ดหกสองแปดหก
ศูนย์แปดห้าศูนย์เก้าเจ็ด หกสองแปดหก ว่าได้มาตัวเดียวบ่
ไหนมาสามต้นนั่น
ตัวใดอีกตัวหนึ่ง
มาน้อยนั่นน้อย
หนึ่งแล้วก็พุ่นบ่
เออแม่ตัวแม่เมาแม่ก็บอกเมานี่ล่ะ
โอ้เถิกเถิก
เออเถอะก็แม่ก็แม่
เอาบอกบอกราคาเลยเดี๋ยวผมสิทายเอง
ตัว ตัวนี้เจ็ดหา
อ่าเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันหาตัวตัวนั้นเจ็ดพันสามตัวแม่นี่
อ่าตัวนี้ดิ
ตัวนี้หมื่นหาพันหา
อ่าโอเคไปพี่น้อง
ต่อได้ลดได้
เอาราคาเบาๆ หมื่นห้าพัน ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ งามพี่น้อง เนื้อหนังดีเคียงดีขาแข็งใหญ่นำ หมื่นห้า อืมเบอร์โทรพ่อใหญ่ผมว่างมาให้แล้วล่ะชาลูเล่อายุประมาณ หนึ่งปี เฮ้ยปีหนึ่งหอดบ่หอดนี่
ปีหนึ่ง
หอดได้เลยเนาะ
เออฮอดปีหนึ่ง
อืมหนึ่งปีพี่น้อง ฮะ อ๋อ อ่าพี่น้องหมื่นห้าอืม อ๋อมีน้ำไตเด้ เขาให้หมื่นสามอยู่เด้ครับนี่ พี่น้องก็ลองคุยกับอ่าพ่อใหญ่เบิ่ง พาพี่น้องอยู่ไกลทั้งน้ำเกี้ยง หาเบิ่งหน้าอีกนิดนึง เขาธรรมชาติ โอเค หมื่นห้า กันหลังอ่ามาตัวนี้ เจ็ดพันห้าผู้ อ่าสูงร้อยยี่สิบ อ่าหกเดือน เจ็ดพันห้าร้อยบาท หาเบิ่งรอบๆมีเบอร์โทรพี่น้อง อืม นี่ หูถึงปาก มาอีกตัวนี้เจ็ดพันสาม ห้องไว้ทุกตัวครับตัวนี้เป็นสาวน้อย อ่า สูงประมาณเมตร สิบ ห้าหกเดือนเนี่ยแหละพี่น้อง เจ็ดพันสองเจ็ดพันสาม หาเบอร์โทรมาสิว่างให้เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งเวียด เอางัวขึ้นรถนะ ว่าเพิ่นได้หลายปานใด อืมสาวเครื่องครบ รอยเลี้ยงยังขายยากอยู่ครับ ส่วนมากเขามาในแนวมาเบิ่งราคา อ่ามาเทียบราคาใส่งัวเจ้าของ ว่ามันพอขายแล้วบ่นะครับ อืม พากันเอางัวลอยเลี้ยงมานี่ขายยากเพราะนี่ขายอยู่ ส่วนมากสิเป็นงัวเนื้องัวผู้นี่พอได้ขายให้ในห้างนี่ รอยเลี้ยงก็มาซื้อมาเบิ่งราคาพี่น้องอ้าวบ่เป็นหยังมัน อืมนี่อย่างงัวพ่อใหญ่เขาก็ เพิ่นเขาสิให้ราคาพ่อใหญ่บ่ บรรยากาศท้ายๆครับ
สี่สิบห้าเลยไอ้เอาไปขึ้นรถเลย
เนี่ยบอกว่าเรื่องกันไหมนี่
เออจะหามันน่ะ ไอ้มันนอก โอ้มันนอกจังได๋
เพิ่นมาก็ยกคู่ เพิ่นมาก็มาเบิ่งนะครับ หาถ่ายๆคลิปแล้วเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งเวียดนามเอางัวขึ้นรถ ออกไปแล้วยี่สิบห้า เหลืออยู่เจ็ดสิบตัวครับรอขึ้นรถ อ่านี่เวียดนามได้พี่น้อง สรุปตอนนี้แปดโมงเนี่ยได้ประมาณ อ่าเจ็ดสิบบวกยี่สิบห้าเป็นเก้าสิบห้าตัว โอ้